ตรวจพบคนหรือสิ่งกีดขวาง Take off.
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเยี่ยม ชมสวนคุณเอ้นะคะ ครั้งที่3นะคะกับ พร้อมกับฉีดพ่นโดรนเดี๋ยววันนี้เราขออนุญาตมาวัดความเจริญเติบโตของต้นทุเรียนกันนะคะ
อันนี้เรานับยอดตั้งแต่ ใบที่3นะคะ อันนี้คือความสมบูรณ์นะคะ
ค่ะ
อยู่ระดับ4นะคะพี่
อันไหนคือสมบูรณ์มากคะ
อันนี้สมบูรณ์มากคือ5ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้คืออันนี้ที่4
หันให้กล้องชม ตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ
จะอยู่ที่ระดับ4
ค่ะ
ระดับ4
ขอวัดความสูงด้วยค่ะ
แล้ว ใบก่อนเนาะ ใบ
อ๋อความยาวของใบ
ความยาวของใบ
จากเขาเรียกว่าไงโคนใบ
20
ถึงปลายใบ20เซน ค่ะ
20 เซน
แล้วก็ความกว้าง
ความกว้าง
5.5
6
5.5 เซน ใช่ไหมคะ
อันนี้เรามา รอบต้น
รอบต้น ต้นเท่าไหร่เอ่ย
รอบต้น14ค่ะ
14เซนนะคะ
14 เซน ความสูงเนาะ
ไม่สูง อัน200ก็ประมาณ2เมตร 2 เมตรค่ะ
2 เมตร
โคนต้นถึงปลายยอดนะคะ2เมตร
แขนยาวเท่าไหร่ กิ่งอ่ะ วัดแขน แขนล่าง
แขนล่าง
แขนนี้
อืม
แขนนะคะจากลำต้นมาจนถึงปลาย90เซนอ่ะ
อ่า
ค่ะ90เซนค่ะ
เส้นละวงโคนล่ะ
14ค่ะ14เซน
14 เซน
เออ เดี๋ยววัดไว้เป็นหลักฐาน สีใบอ่ะ
4ค่ะ
สีใบระดับ4ค่ะ
อ่า ตีใบระดับปีก แสดงถึง ปุ๋ย ไม่ขาดปุ๋ย
อ๋อ ไม่ขาดปุ๋ยก็คือ สมบูรณ์
อ่า
ต้นนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะคุณเอ
ต้นนี้ปลูกเดี๋ยวนะคะ ตอนพ่อไฟไหม้สิงหากันยา น่าจะปลูกเดือนเนี่ยค่ะปีหนึ่งเกือบปีค่ะ11 เดือนกว่าๆค่ะ
อืม 11 เดือน 11 เดือน2 เมตร
ค่ะ
อ่า <chuckles>
สิงหากันยาชักตุลา
11 เดือน
ประมาณ10 เดือน11 เดือนนี่แหละ
เริ่ม
อ๋อ 10 เดือน11
ค่ะ
เริ่มขึ้นพุ่มแล้วเนาะ
เดือน
ค่ะ
และอีกอย่างก็อย่าไปแต่งเยอะ ช่วงนี้นะ เขาต้องการใบสะสมอาหาร
แต่ยอดสวย
ก็แต่งพอประมาณ แต่งให้เหลือกิ่ง กิ่งใกล้กันก็เอาออกก็ได้
ค่ะ
อ่า ส่วนใหญ่แล้วเล็กๆอยู่ ยังไม่ค่อยแต่งเท่าไหร่แต่รออีกนิดนึง
ค่ะ
รออีกนิดนึงเขาจะแต่งแบบคล้ายๆว่าสลับกันนะคุณเอ
อันนี้ควรจะเอาออกไหมคะน่ะกิ่งไหนสักกิ่งอะ
คือ ใช่คือ เล็กๆอยู่เนี่ยเขาต้องการใบ
ค่ะ
จำนวนใบเนี่ยทำให้ต้นโต
ค่ะ
ทีนี้เราปล่อยไว้ก่อนแต่ถ้าเริ่มแต่งจริงเนี่ยจากโคนจะหากิ่งเนี้ยอย่างน้อยก็มาสัก50 เซนใช่ไหม
เอาออกหมดเลยเหรอคะ
พวก50 เซนเนี้ย เราเริ่มไว้แล้วกิ่งล่างเราเลี้ยงกิ่งล่าง
ค่ะ
ถ้าเราอยากให้แผ่ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็ตัดยอด
อืม
แล้วกิ่งก็จะแผ่2 เมตร 50เนี่ย พอยอดยาวถึง2 เมตร 50เราก็ตัดครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็กิ่งเขาก็จะแล่นออกมา
อืม
พอแล่นออกมาปุ๊บเนี่ย กิ่งนี้ มันก็ วนไป ประมาณสัก30 เซนห่างกันนะ
ค่ะ
เราก็ไว้อีกกิ่งหนึ่ง
อืม
คล้ายๆว่าให้เรียงอ่ะ ให้เรียงเหมือนบันได
ค่ะ
วนไปเรื่อยๆ เอาไว้ประมาณสัก22ถึง30 กิ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
นับไปเรื่อย แต่ ประมาณ2 เมตรเราตัดยอด กิ่งก็จะออก พอขึ้นไปอีก4 เมตรเราก็ตัดยอดอีกทีหนึ่ง ก็เราก็เลี้ยงกิ่งข้าง
อืม
เพราะทุเรียนเนี่ยเขาก็จะอาศัยกิ่ง แต่ช่วงนี้ต้องห่าง
ค่ะ
ประมาณ30หัวใจคือเลี้ยงกิ่ง พอกิ่ง ขยายตัวยาวมา ลูกเขาก็จะเกิดที่กิ่ง ไม่เหมือนพวกลำไย อะไรอะพวกผลไม้อื่น ผลไม้อื่นจะออก ปลายยอด นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นพุ่มแล้วครับ มองแล้วก็เป็นแนวแล้ว
ไปโลด แต่กูไม่กล้าขี่
มองเป็นแถวเป็นแนว
รู้เบน ฮะ เออไอเดือยยาวๆนะ
หลังจากบินโดรนแล้วรู้สึกว่า มองว่าด้านนู้นเนี่ยเห็นชัดเลยเนาะ
ค่ะ
สูง
ก็เอ๊ะไปกรุงเทพ10 วันแล้วเอ๊ะกลับมาตกใจโอ้ยอดมันตั้งขึ้นมา
สูง
ค่ะแล้วไอ้ใบที่เราแต่งไปก็ดูแบบเหมือนมันปี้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 กันมาเต็มเลย
ครับ ช่วงนี้ก็ รอ
เต็ม
ให้ใบเต็ม
เนี่ยค่ะพี่
ถ้า2 เมตรก็ลองตัดยอดดู
ค่ะที่เอาไปแนะนำเขามา ปรากฏว่าเขาฉีดไปแค่4 วันกลับมาตื่นเต้นเขาบอกเนี่ยแตกของเขาแตกเต็มไปหมดเลย
มันขึ้นอยู่กับความพร้อมของ อาหารในลำต้นด้วย และอย่างที่นี่เป็นเขาเรียกอะไร เป็นทุเรียนที่อยู่บนภูเขา
ค่ะ
มีแร่ธาตุเข้มข้น หน้าดินตื้น หน้าดินไม่ลึก ก็หน้าดินนี่ทำให้ใบเขียว แต่ที่นี้ของเรามีแร่ธาตุเยอะ แต่ว่า ไปดีตอนที่ออกลูก ของเราก็จะออกลูกได้เยอะลูกดก ออกเร็ว บังคับน้ำได้ ปีหนึ่งออก2 ครั้งได้ อย่างที่ไปชุมพรเขาก็ใช้ตัวนี้อย่างเดียว นะครับ
ไม่ออกทวายอะคะ
มันออก เขาก็ขายได้โลละ400ก็ได้
อันนั้นมันมูซันคิงนะมั้งสี
ไม่ หมอนนี่แหละครับ ช่วงไม่มีครับ
ทวายนะคะออกทวาย
ช่วงไม่มีลูกก็ใกล้1,000 บาทอะ <laughs> ช่วงมีก็ประมาณ500กว่าบาทลูกหนึ่ง แต่ทีนี้ถ้า ใช้ อย่างอื่นไปเยอะๆเนี่ยมันก็จะสับสนเนาะ ใช้แค่ทางดิน กับ ตัวฉีดพ่น RD 2551นี่ฉีดพ่นที่ใบ ถ้าไม่ป่วยไม่มีแมลงกวนไม่มีโรค เราก็ประหยัดไปได้อีกใช่ไหมฮะและทุเรียนก็ไม่เบรกด้วย
แมลงกินใบ
<laughs> ครับ เดี๋ยว ให้คุณเอ สรุป แล้วก็บอกเบอร์ของคุณเอ เขาจะได้มาโทรมาสอบถามหรือว่าอะไรได้ เสร็จโดรนก็บิน วันนี้จะไปที่นู่น <laughs> ที่คอนบุรี
โอ้ความเป็น
ต้นใบ
เดี๋ยวไปครับ
เมื่อก่อนเห็นมันทั้งนั้นเลยเนาะ
เขาเสร็จแล้ว
มีกับพวกอ้อยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ผลการใช้เป็นที่น่าพอใจ
ก็ผลการใช้ RD นะคะ จากที่เห็นเนี่ยค่ะ เราก็จะเห็นเลยว่าที่มาเดือนที่แล้วนะคะ มีการแต่งกิ่งไปนะคะ ใบนี้ก็หลงเหลงเลย พอมาเดือนนี้เห็นไหมคะว่าดูใบมันหนาแน่นขึ้น แล้วก็ใบเขียวสวยงาม นี่ก็มีการแตกยอดเนี่ยค่ะ ผลิใบเต็มไปหมดเลยนะคะ จากที่ไปแนะนำเขามานะคะ ลองไปให้เขาใช้ดู เขาบอกว่าแค่4วันน่ะ มันเริ่มแตกปิ๊ปิ๊ปิ๊ออกมาเลย ผู้ใช้เขาก็บอกว่าโหดีใจมากเลย เขาไม่เคยใช้อะไรแล้วแบบว่าใบมันแตกอย่างเห็นเด่นชัดแบบแตกมาไว เดี๋ยวเขาจะตามขึ้นมาดูนะคะ วันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ RD 2551นะคะ ยังไงเอ๊ก็ยืนยัน confirm นะคะว่าใช้ดีจริงๆ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์เอนะคะ 0818309101 0818309101 หรือ add ไลน์มาได้นะคะ ID ไลน์เอนะคะ INDYAE INDYAE Indie A ค่ะ ขอบคุณค่ะ หรือว่าถ้าท่านใดสนใจนะคะ มาเยี่ยมชมสวนเราได้นะคะ อยู่ที่ชะอมแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะคะ หรือปักหมุดมาเลยค่ะว่าที่น้ำตกเจ็ดคตนะคะ สวนปลายตะวันค่ะ ถ้าหาไม่เจอคือของเราในแผนที่ในแมปนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับอู่ช่างโบ้ค่ะ ก่อนภูเขาล้อม แหม โฆษณาให้เขาอีกสละค่ะ สวนปลายตะวันนะคะ เชิญมาเยี่ยมชมกันได้ค่ะ เราจะได้มาชมว่าทุเรียนของเราใช้ RD 2551 แล้วมันได้ผลยังไงนะคะ เชิญทุกท่านมาเยี่ยมชมกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าม
ค่ะ
เอาพี่เอเว้าเลยพี่เอ
ตอนนี้เราก็จะมาดูนะคะว่าเราจะผสม RD 2551 ยังไงนะคะ ขวดนี้ก็
500 500 ซีซี
500 ซีซีค่ะ น้ำนี่ก็ 200 ลิตรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ตามบ้านนะคะ ที่ว่าแบ่งใช้ก็คือจะ 5 ซีซีค่ะ 1 หลอด เซลิงหนึ่งกับน้ำ 20 ลิตร อันนี้ก็ 500 ซีซี น้ำ 2,000 ค่ะ ที่ผสมก็ง่ายๆเลยนะคะ แกะแล้วก็เทไม่ต้องไปคนไม่ต้องไปกวนนะคะ มันจะแตกตัวลงไปเองได้เลยค่ะ ประหยัดเวลา
ใส่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะ
สะดวก ค่ะ ใช้ตัวเดียวค่ะ
ใส่ตัวเดียวบ่มีการผสมอย่างอื่นเลย
โอ้ แกะบ่ออกเด้อ
เออ <laughs> ใส่ตัวเดียวบ่ต้องผสมอย่างอื่น
โอ้เขาซีล2ชั้นนะคะ กันรั่วกันหกกันซึม
อยู่นี่ที่ไหนเนาะพี่เออยู่นี่อยู่ไสนี่
อันนี้สวนปลายตะวันนะคะ อยู่ชะอมค่ะ แก่งคอยสระบุรีนะคะ โอ้ หลายขั้นตอนค่ะ ซีลไม่พอฝาปุ๊บมีฝาในอีกค่ะ
อันนี้ขวดนึงนี่ 500
แกะไม่ออกด้วย <laughs> เปิดฝายัง โอเค
โอเค
พิสูจน์กลิ่นค่ะ
พิสูจน์กลิ่น
หอมค่ะ
ใส่ตัวเดียว
ค่ะ
เห็นไหมใส่ตัวเดียวเลยนะ
เทไม่ได้ค่ะ <laughs> บังหน้า เสียดายเนาะติดขวดนะ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า
ค่ะแค่นี้นะคะ เริ่มทำงานแล้วค่ะ
ใส่สำหรับบินโดรน
ใช่ค่ะ
ขวดหนึ่ง500 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะคะ อยู่สวนพี่เอเนาะแกงค่อยแม่นบ่จ้า
ใช่ แก่งคอยค่ะชะอม
ค่ะ
มาน้ำตกเจ็ดคตค่ะก่อนถึงน้ำตกเจ็ดคต1 กิโลค่ะเจอสวนเราเลยค่ะมองขวามือ อยู่กม.ที่18นะคะ
ต่อไปเราก็
แถวนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะคะเดี๋ยวมาเที่ยวชมหรือว่าใครแวะมาเที่ยวแถวนี้ก็ขึ้นมาชมสวนเราได้ค่ะจะได้เห็นว่าทุเรียนที่ใช้ RD 2551นี่ สวยยังไงเขียวยังไงนะคะแตกดีมากเลย
มันสิสวยจริงบ่หมอพี่เอ
ดินก็ดี โอ้ยมาดูเลยค่ะ
มันสิสวยจริงคือเจ้าของสวนบอกบ่
ใช้ RD นะคะ ไส้เดือนค่ะไส้เดือนเยอะมากไส้เดือนตัวใหญ่ตัวอ้วนตัวยาวเราไม่ต้องไปซื้อมูลไส้เดือนมาใส่ไม่ต้องแบบปรับปรุงดินวิธีอื่นเลยดินร่วนดินซุยเหมาะกับการปลูกทุเรียน ยิ่งของเราอยู่บนเขานะคะท่านดร.บอกว่าสารอาหารเพียบ ใช้ตัวนี้เข้าไปแค่ตัวเดียวเห็นผลชัดเลย
ต่อไปก็ติดตามการบินโดรนเด้อบัดนี้เราจะได้บินโดรนต่อ
ค่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปชมนะคะว่าโดรนจะบินยังไง
บินโดรนค่ะ
เรามีช่างภาพมามี ช่างบินโดรนมาถึง2ท่านนะคะเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
จุ่มจุ่มติ้วติ้วติ้ว
เดี๋ยวบังหักลูก
เอ๊ะขายยัง
เพื่อนบอกออกฉากเลยน้องมันเนาะ
อ่า
ยายอย่าพูดอย่างนี้ให้ลูกให้ฟ้าใสได้ยินนะ ไม่งั้นอาดียายจะหายไป แล้วพ่นมาโดนเราไม่เป็นไร
หน้าไปรับจะได้หน้าตึง จริง
แค่นี้ก็ตึงใช่ไหม
ปริ
ยิ้มไม่ได้
ยิ้มไม่ได้แต่มันตึงจริงนะเพราะว่าเอ๊ะว่ามันก็น่าจะน้ำหมักมันก็เป็นน้ำหมักหรือเปล่า ขนาดของเขาชิม
เอามา ตอนนั้นเอาไปก็ไม่เอาขึ้นรถมา
ตอนนั้นก็ชี้ๆกันอยู่แล้วไม่เอาขึ้นมา
พี่เอเขาอาบน้ำให้เขาใช้ แล้วเขาขัดเกลือ พระเอกอะ บอกว่าขัดเกลือแล้วผิวจะขาว มันยังไม่เห็นขาวสักทีเลยเนี่ยแม่
ล้างยาขาวขาวแล้วลูก
โอ้โหที
ต้องขัดบ่อยๆบ่อยๆ
เดี๋ยวเขาจะอาบน้ำ
ยากงามเลย ยากงามเลย
อาบน้ำนาน
ใช่
ออกมาแล้ว ฟันปุ๊บขึ้นฟันปุ๊บขึ้น ฟัน
ปุ๊บเราก็เอายา
แม่น่าจะถูกหรอกนะ เหลือแต่กอน่ะ ถนนก็งาม
ไว้อย่างนั้นนะคะพี่
มันต้องตัดอย่างนั้นแหละถนนน่ะ
แล้วมันออกข้างบน มันออกข้างล่าง
ไม่เป็นไร แป้ง ปล่อยไม่เป็นไร เป็นยา หมดแล้ว
หมดเร็วจัง
25 นาที
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนง ม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมี ของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี